สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ช่องวาซาจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาทำห่อหมกจ้า ห่อหมกสูตรโบราณจ้า ก่อนอื่นเราก็ใส่พริกแกงไปเลยจ้า ใส่พริกแกง ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา ใส่ไข่ ใส่กะทินะคะเพื่อนๆ ใส่ผงนัวจ้า วันนี้ทำห่อหมกซีฟู้ดจ้าเพื่อนๆ เราจะขยี้ทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คนพริกแกงให้แตกเลยนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆเติมกะทิไปนะคะ เพราะว่ากะทิอันนี้เขาหัวกะทินะคะ ดิฉันใช้หัวกะทิค่ะ จากนั้นเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ปลากายไปเลยค่ะ ใส่ปลากายเข้าไปผสมด้วยค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะบี้ให้เขาเข้ากันนะให้เหนียวเลยนะ เพื่อนๆ เราจะคนปลากายให้เข้ากันให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ ให้เขาเหนียวเลยค่ะ ให้เขาเข้ากับพริกแกงกับกะทิให้หมดเลยจ้ะ ในเมื่อเห็นเขาเข้าดีแล้วนะคะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะใส่ กุ้งปลาหมึกลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็คนให้เข้าๆกันค่ะ เห็นไหมคะเนื้อปลากายเขาถ้าคนเข้าที่แล้วเขาก็จะฟูขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ ดิฉันจะใส่ปูอัดไปด้วยค่ะ เนื้อเขาก็จะขึ้นฟูเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราจะมานำใส่กระทงเลยจ้า ค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็นำทุกอย่างตักใส่กระทงเลยจ้า เราพยายามแบ่งกุ้งปลาหมึกให้เท่ากันนะคะ กระทงดิฉันก็ใช้กระทงใบตองจ้า เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเพื่อนๆว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงจ้าเพื่อนๆเราก็จะใส่กระทงแบบนี้นะคะ 4กระทง ตามหลักต้องเอาใบยอรองก้นนะคะ แต่ดิฉันไม่มีใบยอจ้ะ ทำแบบ เน้นๆเนื้อเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องมีผักมีหญ้ารองเลย ใส่เน้นๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่ซึ้งนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็นำห่อหมกมาใส่ซึ้งเลยค่ะ เราจะนึ่งเขาประมาณ 20 นาทีจ้า เดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะ เสร็จแล้วจะเป็นยังไงจ้า ค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็มาดูกันเลยค่ะ มาเช็คกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงจ้า สวยมากเลยค่ะ สุกเรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาหยอดน้ำกะทิเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ พอสุกแล้วค่ะ เราก็จะปิดไฟจ้ะ จากนั้นเราก็มาหยอดน้ำกะทิจ้ะ ใส่ใบมะกรูดนิดหน่อยจ้ะเพื่อนๆ ตกแต่งด้วยพริกแดงจ้า เท่านี้ก็เสร็จพิธีค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีจ้าว่าเป็นยังไงเพื่อนๆ
ค่ะเพื่อนๆห่อหมกสูตรโบราณของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้างจ้า มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ